มีคุณโยมท่านหนึ่งถามมาว่าทำอย่างไรจึงจะเปลี่ยนจากคู่เวรคู่กรรมเป็นคู่สร้างคู่สมได้คะ คุณโยม จะเป็นคู่สร้างคู่สมเสริมบุญเสริมบารมีกันได้เนี่ยก็ต้องชวนกันทำความดี พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า คู่ครองที่จะเป็นคู่บุญคู่บารมีกันได้เนี่ยจะต้องมีความเสมอกันสี่ด้านคือ หนึ่ง สมศรัทธาศรัทธาเสมอกัน สมศีลาศีลเสมอกันสมจาคามีความเสียสละเสมอกัน สมปัญญามีปัญญาเสมอกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยชวนกันเข้าวัดสวดมนต์นั่งสมาธิให้มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาเสมอกัน ตั้งใจรักษาศีลอย่างน้อยศีลห้าหมั่นเสียสละ หมั่นให้ทานประจำสม่ำเสมอ แล้วทำสมาธิภาวนาเราจะได้เกิดปัญญา ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วล่ะก็จะเป็นคู่บุญคู่บารมีความรักจะยั่งยืนและอยู่ครองคู่กันอย่างมีความสุขเสริมส่งการทำความดีการสร้างบุญซึ่งกันและกันเจริญพร